สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เดี๋ยวเราจะมาดูข้าวหอมแต่งหน้านะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูข้าวหอมแต่งหน้าด้วยตัวเองแบบมืออาชีพ โอเคไหม
ดูหอมทำหน้าสิ
โอเคไหมข้าวหอม โอเคค่ะสิ
โอเคค่ะ
ไป
ต้องแต่งอีกเหรอ
ต้องแต่งอีก เอาตามมารับชมกันเลยเอามือบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตามมารับชมนะครับ ครับพี่โบ๊ท
สวัสดีครับ
ข้าวหอม
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้ข้าวหอมมาทำอะไรคะ
แต่งหน้าให้ตัวเองค่ะ
อะไรนะ
แต่งหน้าให้ตัวเองค่ะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวป้าก็จะรอดูนะครับ
พ่อมาแม่ไม่ดุแต่ว่าตอนพ่อไปแม่ดุนะคะ
นู่นนะครับพี่ชายก็เฝ้าน้องอยู่นะ ไหนอะเปิดเป็นเปล่า ให้โกโก้เปิดให้ แล้วลองพื้นหรือยังเมื่อกี้ พูดดังๆค่ะ
ยังค่ะ
ทำไมข้าวของโบอยู่หน้ากล้องเสียงเงียบเสียง
ยังค่ะ
โอเค นี่อะไรคะก็เนี่ย
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าที่แบบเป็นปัดตา
อายไลเนอร์
ใช่ค่ะไอเลนูแต่ว่า มันไม่รู้มันเขียนอยู่ที่ตรงตาเนี่ย ดูไหม
ไม่ใช่ว่าจะรู้ไหมว่าโดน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 
เดินนิดนึงเหรอ
โดนนิดนึงโดนนิดนึงไอ้โกโก้ดูตามไม่ใช่
ไม่ ดำเลย
พอแล้ว
ดำ
ขอดูกระจกอื่นหน่อย เอาเพราะว่าของแม่นะคะของตัวเองไม่รู้อยู่ไหนเลย
มาแบบว่าแกะให้
แกไม่ออก
ได้เดี๋ยว ต้องมีการดู กระจกด้วยเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะเลอะนะคะ
โอเค ระวังตกเตียงนะคะ
ต้องทำให้มันเนียนๆเพราะว่าเดี๋ยวแม่ จะด่า
ข้าวหอมขยันมาทางนี้ดิต่อไปได้ถ่ายเห็นชัดๆหน่อย ขยับมาทางนี้ขยับเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ดำเลย ขนตาดำเลยไหม
ดำ
ดำเลยเหรอ อุ้ยลืม
มาดูดิเห็นชัดมากเลยตอนนี้ โอเค
เราก็จะ ทารองพื้นกันก่อนนะคะ นี่ก็คือรองพื้นเป็นแบบ
ไหน
นี้
เอาข้าวหอมมันขยับมาอีกสิลูก
นี่นะคะนี่ก็คือรอง
เอา
พื้นนะนี่ก็คือรองพื้นค่ะเราก็จะมาปัดหน้ากันเลย ทำตรงใต้ตาให้มันเนียนๆนะคะจะได้ ไม่รู้ว่าจะ คืออะไร วันนี้เราก็มีนัดกับพ่อนะคะก็คือไป จับอะไรนะ จับหมา
จ้า
แล้วก็จับชะนี พี่ช่วยบอกนะคะเพราะว่าน้องอาจจะไม่ค่อยได้เลย
เลยต้องสวยใช่ไหมกลัวชะนีไม่กลัวชะนีกัดใช่ไหมเลยต้องสวย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่สวยนี่ชะนีมันจะกัดใช่ไหม
ไม่มันไม่กัดแต่ว่ามันจะกัดป้ามากกว่าเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ช่วยให้จับพ่อเลยนะคะพ่อ อะไร คืออะไรใครรู้บ้าง
ไม้กวาดค่ะ ใช่ไหม
คือ เส้นผมใคร
อันนี้คืออะไรไม้กวาดเหรอ
ลิปมัน สวยยัง
ดูสิ ดูนิ่งๆสิ สวยแล้วเห็นชัดมากเลย เธอไปเรียนวิชานี้มาจากไหนครับผม
ทำเอง
เธอไปเรียนมาใช่ไหม
ไม่ ก็แค่ดูจากในโทรศัพท์แค่นั้น
อะไรอะดำเนี่ย อ๋อไอ้นั่น
ยิบ
ทำไมไม่เขียนจมูกด้วย ฮะ ทำไมต้องแต้มตรงนั้นอ่ะ อ๋อมันเป็นเทคนิคใช่ไหม
อ่าฮะ
ไหนดูดิมาดูดิให้กล้องดูสวยหนึ่ง นี่ นะครับก็ไม่ต้องจ้างตั้งช่างแต่งหน้าเลยใช่ไหมนี่ แสดงว่าข้าวหอมทีหลังหอมแต่งหน้าเองก็ไม่ต้องจ้างช่างเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ
อันนี้คือ ไม่เป็นไร
นะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างครับขออภัยเนาะ อะไรนั่นน่ะ
คือ
อ้าวลิปหมดแล้วเหรอ ไหนดูให้เพื่อนๆดูชัดๆ
นี่ ไหน
สีอะไรดู
สีชมพูอ่อนค่ะนี่
อ๋อโอเค
ก็จะมีค่ะ ลงไปให้มันเป็นลาย ลายหน่อยนะคะ ทำอีกรอบ
อือฮึ
ช่วย
อย่าลืมนะครับฝากติดตาม อะไร
ช่องน้อง
พูดดังๆค่ะ
ฝากติดตามช่องน้อง
ดูกล้องเหรอฟังดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
ฝากติดตามช่องน้องข้าวหอม พี่โบด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เด็กสองคนนี้ด้วยนะครับนี่นู่นพี่ชายนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ข้าวหอมแต่งหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูลิงกันใช่ไหมโก
ได้ครับเอากล้วยแม่ด้วยอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราก็ถ่ายคลิปกันต่อบ๊ายบายบ๊ายบาย FC
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ถ้าเราจะไปจ่ายเนาะเราต้องจ่ายตอนดึกทั้งสองตัวเลย เราไปจ่ายชะนีเสร็จ แล้วก็ไปจ่ายหมาตัวเล็กที่เขาเชื่องกับเราแล้วนะคะ ที่ตอนนั้นเราทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมที่มันแบบ ลูกหมามีหมาเข้าใจไหมคะ
อ่าฮะโอเควันนี้แต่งหน้าสวยแล้ว
เพื่อนชาวมา
บ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บบ๊ายบายครับ